สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ทำไมค้างอ่ะ เน็ต เน็ตไม่มี เน็ตไม่มีแล้วจะใช้ชีวิตยังไง จะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ต ฉันจะดู YouTube ยังไงอะถ้าวันนี้ไม่ได้ดูคลิปกินมาม่าเผ็ดฉันจะต้องตายแน่ๆเลย ถ่ายรูปเซลฟี่เป็นร้อยไปเพื่ออะไร ถ้าโพสต์อวดใครไม่ได้อะ จะคุยกับเพื่อนยังไง ถ้าไม่ได้ส่งสติกเกอร์ให้กันอะ สติกเกอร์ลายรูปแม่นสุดเกลือมีขายแล้วที่ไลน์สติกเกอร์ช็อปหาคำว่าข้าวปั้นได้เลยจ้า เราจะบ่น status กับใครอะ อึดอัด ที่นี่ที่ไหนอะเออไม่นะกลับบ้านไม่ถูกถ้าไม่มี Google Map โธ่ใครจะมาสอนฉันแต่งหน้า เพื่อนจะคิดว่าฉันตายไปแล้วหรือเปล่า เหงาจัง ฉันจะเผือกเรื่องชาวบ้านได้ที่ไหน คิดถึงวิดีโอแมว ชีวิตมันน่าเบื่อไปหมด ฉันจะอัพโหลดคลิปยังไง คงไม่มีใครมาดูคลิปฉัน อนาคตของเราก็คงจะจบตรงนี้ วันนี้นะคะเราจะไปเที่ยว เอ้ย เกือบไปแล้วไหมล่ะ มีไฮเป็นยังไงกันบ้างคะนี่ Atompakon เองครับ หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอบ้าบอนี้นะคะถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วยเราจะได้ทำวิดีโอแนวนี้อีกเนี่ยค่ะ ไปแล้วเราเจอกันใหม่นี่ก็ see you later bye นี่ฉันได้เลนส์ใหม่มานะ เบอร์หน้าเบอร์หลังสะใจมากเลย